เออแล้วจะเปิดทำไมต่อไปอีกอ่ะ
เจอหรือยังคะ
จะเปิด เจอแล้วค่ะบอก
เจอแล้วค่ะ
เพื่อนๆในห้องเจอหน้านี้หรือยังคะลูก
แม่คนใช่อะไร
เจอ
แล้วค่ะบอก
เจอแล้วค่ะ
ชาติใช่ไหมคะ อันไหน ไหนธงชาติไทยคะลูก
ไหนธงชาติไทยสีที่มี
นี่ค่ะ
อันไหนบอกว่าที่หนึ่งหรือที่สอง
ที่หนึ่ง
2 3อันไหนธงชาติไทยคะลูก
บอกที่ไหนที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่หนึ่งค่ะ
ใช่เขียนชอบคุยเลยหัวเอาไว้เขียนหมุดเนี่ย
ค่ะ
ที่อะไร
มีกี่สีคะลูก
อยู่อินโดนีเซีย
มีสีอะไรบ้างคะ
มีสีอะไรบ้างลูก
สีแดงสีขาว เงินสีขาวสีแดง
สีแดงคืออะไรคะลูกชาติ
คือชาติศาสนา สีเงินพระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
อยากที่ฟังคุณครูเนี่ยคุณครูพูดจะได้ยินไหมไม่ได้ยินเลย ยายพูดแล้วไม่ฟัง
แล้วอันที่สองเป็นธง
โอเคสิ
ชาติประเทศอินโดนีเซียดูอันที่สอง ธงชาติประเทศอินโดนีเซีย
ของสี
อินโดนีเซียมีสองสีฟังเนี่ย ดูสีแดง
อินโดนีเซียนี่ค่ะลูก
นี่อินโดนีเซีย สีอะไร สีขาว
แดงขาว
แดงกับขาว
แดงขาวสีเงิน
แดง แดงกับขาวคือประเทศอินโดนีเซีย นี่ประเทศ บรูไนบรูไนมีอะไรสีอะไรมั่ง
สีเหลืองสีขาวสีดำ
สีอะไรบ้าง
สีอะไร
แล้วสีส้ม
ไหน สีขาวสีเหลืองสี
ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะมีตราสัญลักษณ์อยู่ตรงกลาง
นี่มีกาสัญลักษณ์ของเขา
มีตราสัญลักษณ์
นี่ไปเรียกกาสัญลักษณ์ไม่ใช่เรียกสี
แต่
อย่าไปเขียนดินี่มีสีเหลืองสีขาวสีดำสีเหลืองคือ
สี ขาวและ
ประเทศบรูไน บรูไน
มาดูคำ
อธิบายอยู่ ครูอธิบาย
มาดูคำแรกคำแรกอ่านว่าสออี
สออีสี
ดอแอ
ดอเอไท
นี่สออีสีนี่ ดอแอแดงงอแดง
ดอเอแดง
งอ
งอ
เป็นอะไร แดง
งอเองี
ดอแอแดงงอแดง
ดอเอแดงงอแดง
งอแดง
งอแดง
นี่ก็สออีสีเหมือนกัน
สออีสี
นออำนำโทน้
นอนำน้
ำนอเอนอ
ขอแอ ขาว สี ขาว
สีขาว สีขาว นี่ก็สีแดง
สีแดง
สีชมพู
สีชมพู
เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นจับคู่ ธงชาติกับชื่อสี ครับ
สี
อ่ะเดี๋ยว
กับชื่อ
ยืมก่อนเดี๋ยวครูยืมก่อน คู่สีธงชาตินะคะ กับชื่อสีที่เราสะกดคำเมื่อกี้ และทำไมคะ เขียนตามรอยปะ อ่ะ เด็กๆเห็นสีอะไรคะแถบนี้เป็นสีอะไรคะลูก สีแดงเด็กๆลากเส้นจับคู่ไปหาสีแดงคำว่าสีแดงอันไหนที่เราอ่านเมื่อกี้
มีสีแดงไหนนี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มีสีน้ำเงิน มีสีขาว
สีดอ
มีสออีสีดอแอแดงงอแดง
ดอเอเงงอแดง
สออีสี
นอชมพู
สออีสีก็สิ
สออีสี
ชอมออ่านว่าชม
ชม
พออูภู
อ่านว่า
สีชมพู
หนูชอบสีชมพูอ่อนมากหนูชอบ
ฟังคุณครู
ความจริงมานี่ลูก ความจริงมาที่ของเรา
เขียนหมดเลยอ่ะ
เหลือ เขียนให้ตรง
คำว่าสีแดงไปหา
สีแดงไปหาสี
ลากให้ตรงจุด
แดงไปหาสีแดง แดง ลากคำว่าสีแดงไปหาสี แดง
ลากสีแดงไปหาสีแดงใช่ไหม
ตั้งที่ใช่ไหมคะ
นั่น
ใครไม่มีสออีกยกขึ้น
เออีก
เห็นไหมเนี่ยก็ดูสิ นี่
อย่าลืมสิให้ตรงจุดสิ เขียนให้ตรงจุด
มันไม่เหมือนในตลาดแอ
สระแอ
สีขาวเลย
ให้ตรงจุดนะ อย่าเลยนะ ฮะอะไรอ่ะเลยจุดอีกแล้วอ่ะ เขียนให้ตรงๆดิ
มันตัวเล็กนะ
ปากรอเพื่อนเขียนตามรอยจุดปากได้เลยค่ะลากเลยค่ะคำว่าสีขาวลากไปหาสีอะไรคะลูก สวย
ต้องลบบ่อย
เอาใหม่ เริ่มจาก ลากให้ตรง เริ่มจากหัวนะอ่ะอีกตัวหนึ่งเขียนให้ตรงเขียนให้ตรง เขียนให้ตรงจุด อืม อย่าเลยสิเห็นไหมทำไมชอบเขียนเลยจุดอ่ะ เขียนให้ตรงจุดอ่ะเราเด็ก
ต่อไปธงชาติอินโดนีเซีย คำแรกอ่านว่าสออีสีดอแอรอแดงเพราะฉะนั้นต้องลากไปหาอะไรคะลูกสีแดงถูกต้องอ่ะลากเลย
ยังอ่ะรู้หรออย่าเพิ่งสิ เริ่มเถอะ
เก่งมากเลย
มัน
ลากไม่ถูก
คำที่สองอ่ะตามคุณตาสออีสี ชออชม ชอ
อืม
อู
อ่ะ
สีชมพู
ชมพู
ชมพ
อันนี้มีสีชมพูไหมคะ
มีไหม
ไม่มีต้องลากไหมคะ
เอ๊ะมี ไม่ยากนะไม่มี
ไอมองอ่ะคำต่อไปสออีสี ขออาวขาว
สี
สีขาว มีสีขาว
มีไหม จับดูดิ
หาสีขาว เก่งมากเลยครับ
มีสีเขียว
อ๋อมันมีต่อเราก็ต้องเขียนต่อ
อ่ะ ใช่ หน้าตามถูก ยากเดี๋ยวค่อยกลับไปเขียน
ธงชาติของประเทศอะไรคะ บรูไน
ดูอีก
คำแรกสออีสี ดออามดำ
ดำ
สีดำ
จำ
อ่ะฟังไปก่อน
ยังไหมคะ ลากไปตรงไหนคะลูก ลากไปตรงไหน สีดำลากไปหาสีดำลากคำว่าสีดำไปหาสีอะไรลูก
อ่า
สีดำลากเลย ลากลงมาค่ะ
เวลา
ครับ
เขียนก่อนระหว่างรอ
สออีสีดออามดำลากสีดำไปหาสี
สี
สีดำ อ่ะรีบ
เขียนต่อ
อ่ะต่อไปสออีสี
อีสี
อันนี้จะเป็นคำควบกล้ำจะยากหน่อยนะคะลูก ขอรอเอืองอเหลือง
หอรอเรืองอเหลือง
โอ้ย
ขอ รอเอืองอ
สออีสี
สี
ลูกสออีสี ขอรอเอืองอเหลือง สีเหลือง ไอ้นี่มีสีเหลืองไหมคะ ลากคำว่าสีเหลืองไปหาสีเหลือง
ก้อนเลยเหรอ
สีเหลือง
ครับ ลากคำว่าสีเหลืองไปหาสีเหลือง
สีอะไรตั้งใจฟัง
สีขาว
คำต่อไปสออีสี ขออาวอขาว
ขาว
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 ขาวไหมคะ ลากคำว่าสีขาวไปหาสีอะไรคะ สีขาวเก่งมากเลยแล้วคำว่าสีขาว ลากคำว่าสีขาวไปหาสีขาว เยี่ยมเลยครับอ่ะใครเสร็จแล้วเขียนตามรอยจุดปะทุกคำเลย เสร็จแล้วเขียนตามรอยจุดปะเลยค่ะลูก เสร็จแล้วเขียนตามรอยจุดปะเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีรอยจุดปะสออีสีดอแองอแดง เขียนตามรอยจุดปะเลยลูกเขียนเลยค่ะ
มันยกแล้วลูก หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ
พูดดัง
ด้วยด้วยค่ะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จยังยกมือดิเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
ยกมือดิอ๋อยกมือ โอ้ยกมือโอ้โหยกสองมือเลย มือเดียวก็พอแล้วลูก
ยกมือเดียวแล้วก็มือปิดจักรแร้แบบนี้ไหมคะ
<laughs> ยกจักแร้นี่ให้ปิดจักแร้ ให้ปิดจักแร้
เสร็จแล้ว
ตัวให้ปิดจักแร้นี่จักแร้เขาเลย จักแร้แล้ว คุณครูโกมิโกโนมินเหม็นจักแร้เลยลูก เหม็นนักแร้ เหม็นนักแร้ค่ะพ่อ
เดี๋ยวรอเพื่อนๆเขียนตามรอยจุดปะก่อนนะครับ ครับสเต็ม อ๋อสเต็มนั่งเก้าอี้ไม่ดีใช่ไหมคะ ใครดินสอไม่แหลม ใครดินสอไม่แหลมอ่ะเขียนเป็นตามเส้นปะนะคะ
อย่าเล่นอะไรเล่นอะไรลูกเดี๋ยวของเพื่อนก่อน
เขียนดีๆครับเดี๋ยวจะตกเก้าอี้แบบสเต็มนะ
ดินสอเสียงสีอะไร อืม ไปเพื่อนก่อน
เพื่อนๆเสร็จแล้ว ทีวีนี้เท่าไหร่คะ นะคะก็ใช่เขียนตามรอยปะเลยลูกมาที่ไหนของเขียนมา เสร็จหรือยังคะ
นี่คุณครูมาแล้ว
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วน้องมิ้นเสร็จเร็วมากเลย น้องพันธุ์เสร็จหรือยังคะลูก พันธุ์เสร็จยังคะ พี่ชี้เสร็จยังคะ พี่ชี้ลองนะ
<laughs>
เก่งจังเลย
สออีสีอ่านใหม่
ส
สออีนี่ดูหนังสือสออีสี
สออีส
ดอเอแดงงอแดง
ี ดอเองงอแดง
ดอเอแดงงอแดง
ดอเอแดงงอแดง
สออีสี
สออีสี
นี่นออำนำโทน้ำ
ออมน้ำตกน้ำ
เออ โงนี่งอเงินโนเงิน
งอเงินงอเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำ
ดูหนังสือสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
นี่สออีสี
สออีสี
ขออาวขาว
ขอ
เด็กๆที่บ้านคะเดี๋ยวคุณครูขอตัวปิดไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะไปส่งกลับบ้านแล้วนะคะ
สีขาว สวัสดีคุณครูที่หก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดี ดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายดีๆสวยๆบ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเพื่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเพื่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนบ๊ายบายค่ะ
กำลังเสียมานา
อยู่ไหนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณ
บายยูมีบ๊ายบายออกัสบ๊าย
เออ
บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกูไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ข้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะลูก
สวัสดีค่ะ
ติดน้ำลูก
เพื่อนๆ